สวัสดีครับผม พ้อกับผมคือเก่าครับ บอมครับ ช่องหนุ่มอีสานสร้างตัววันว่างครับผม มื้อนี้จะมาเปิดแพ็คตำนานครับ ฟิโก้ ฟิโก้มาแล้วอยากได้ <laughs> อยากได้อยู่ ที่เรียกว่าสิไปเปิดเดือนสิงหา วันเกิดก็มันทยอยเปิดไปเรื่อยครับ <laughs> โตอยากได้มานะ เพิ่งจะเอาหามาเสริมทัพไปเสริมกองหน้าครับ กองหน้าไอดีนี่บ่ทันมีครับ ทองก็มีอยู่ 3,100 ครับ ฟิโก้ ฟิโก้ ถ้าบ่ได้ฟิโก้ตัวใดก็ได้ดอกครับกองหน้า <laughs> ขาดกองหน้าเกมรุกอยู่ครับ <coughs> แต่อยากได้ฟิโก้แหละ บ่ทันได้เบิ่งค่าพลังในตัวใดแฮง ตัวใด <coughs> ตัวใดดีบ่ดีบ่ทันได้เบิ่งอยู่ จัดก่อนเลยครับ จัก 900 จักสองเทื่อ เทื่อสองเทื่อครับ ไปเลยเที่ยวแรกนี่ บ่ คือสิบ่เปิดเบิดดอก คือหรือบ่ก็เบิ่งก่อน <laughs> ไปเลยครับ มาบ่รอบแรก ไป ขาวจูนพูน พ่อเอ้ย คือขาวคักแท้ โอ้ บ่มีแสงเลเซอร์เลย มิด โอ้ ไปไวแท้ 900 แรก ตาย ตาย ใจบ่ดีล่ะ <laughs> ใจเริ่มบ่ดีแล้ว เอ้ย ไปแล้ว 10 ตัว ไฮไลท์ก็บ่มีวี่แววเลย โอ้ แถวเทิงบ่ได้จักตัว เหลือแต่แถวล่าง โอ้ สแตนดาร์ด สแตนดาร์ด 5 ดาวก็บ่ได้ว่าหั่นนี่ โอ้ย ไป 902 สิได้จักตัวบ่มื้อนี้ ไป เออ เออ ลุ้น ลุ้น โอ้ย ขาว <sighs> ตาย ตาย ขาวจูนพูน มีเลเซอร์ มีเลเซอร์ สแตนดาร์ด โอ้ ไฮไลท์ ไฮไลท์ เปลี่ยนสี โอ้ ตำนานมาแล้ว ตำนาน เบอร์ 7 ผู้ใดน้อ กองหน้าแท้ๆ ล่ะ กองหน้าบาร์ซ่าบ่ จักมันชื่อหยังล่ะวะ โอ้ หันสิบ่ได้ มาจักโต สิมีไฮไลท์มานำบ่นี่ ซาวิโลบ่ ซาวิโลหรือหยังนี่แหละ บ่ฮู้ ผมอ่านบ่ออก ยังปึกอยู่ โอ้ ได้ตัวเดียว โอ้ย ฟิโก้ ฟิโก้ ลองจัก300กันนะครับ กำลังตึงๆเปิดกำลังมันมือ <laughs> กำลังได้ที่ครับกำลังได้ที่ โอ้มันเหล่าสิเป็นเหตุอีกบ่นี่เปิดเล่นเปิดหัวนี่ เอาไปยิงจักร้อยกันนะ มิด โอ้ย ไฮไลท์ก็บ่ได้จักตัว นี่ตำนานตัวเดียวแม่นบ่ มันสิขาดทุนซะหมู่รอบนี้ ไป100ที่สอง ขาดทุนบ่จักนี่ มิดอีกโอ้ย <sighs> คือเมื่อยแท้เนาะ <laughs> กั้นใจนำลุ้นนำนะ โอ้ทั้งเปิดทั้งลุ้น เสียดายนะทอง ทองซั่วสิเก็บได้แล้วฟรีนะครับบ่ได้เติมจักบาท ไอดีนี่ โอ้ยขาวอีกละ ตายตาย หันใจบ่ฮอดทอง <laughs> ทองสิเบิด <laughs> โอ้ฟิโก้ขาวจุดพูนอยู่ โอ้ย มันสิเบิดอีกว่าเบิดก็เห็นเบิดโลดนะ ใส่อีกบ่จัก900 900จักเทื่อบ่ เบิ่งติล่ะโอ้แถวเทิงบ่ทันออกจักตัว แม้แต่สแตนดาร์ดก็ยังบ่ออกอยู่ แถวเทิง โอ้ ถ้าบ่ได้ตำนานตัวนี้มาหันจักสิว่าจั่งใดล่ะนะ คือสิฮ้องโฮคัก <laughs> บ่ได้หยังจักตัวนี่ ไปลองเบิ่งจัก900กันนะ คันแข้วแล้วเริ่มมันมือเด้ โอ้ยขาวอีกแล้วขาวอีกแล้ว คือบ่เปลี่ยนสีให้แหน่ อีพ่อเอ้ย โอ้มือประตูว่าซั่น4ดาวซ้ำบ่จัก5ดาวได้มาตัวหนึ่ง <laughs> พอได้ขายเอาเงินเนี่ย โอ้เบิดอีหลี <laughs> โอ้ยเบิดละทองไปร้อยสุดท้ายก็ไปโลด เบิดก็เบิดตัว เบิดได้ตัวเดียวครับได้ตัวเดียว โอ้ขาดทุนในแนวนี้ผมว่านี่ หรือทอทุนบ่ อยู่โตบ่ได้ตัวหนึ่งอยู่โต 3,000 ทอง <laughs> ขาดทุนแหละ โอ้ บ่ได้เบิ่งซ้ำนะค่าพลังมันจักสูงบ่สูงก็ จักสิดีใจหรือบ่ดีใจดีล่ะแต่ว่าก็ดีอยู่ที่มันได้ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะ 101มั้งครับนี่ 100 หรือ 101เนี่ย ตัน 101มั้ง สำหรับโค้ด 88นี่แหละ โค้ด 88เดี๋ยวสิลองอัพเลยล่ะครับ อัพไปเบิ่งก่อน มันสิคือบ่ เบิ่งค่าพลังก่อนครับอัพเบิ่งค่าพลังจักหน่อยก่อน แปดน่าจะ100แต่ใส่โค้ดธรรมดาน่ะโค้ดไอ้9 9 8 7 8 5น่าจะ100ตัน100ซื่อๆบ่น่าจะถึง101มีหอยมาติ่งหนึ่งบาดนี้ หอยมาติ่งหนึ่ง บ่ได้เบิ่งฮอดในเว็บเดะนี่ อัพแบบสดๆเลย <laughs> โอ้สปีด โอ้สปีดว่ามัน100กว่าพุ่นบ่นี่ สปีดต้นนี่ โอ้โหดแท้ว่าสปีด มันสิดีแต่สปีดบ่ให้ดีร่างนี่ <laughs> เพิ่มสปีดต้นเพิ่มสปีดต้นนะ ประมาณนี้อัพ ลองมันกัน จังรีก็ได้ดอกไปเงินหลายอยู่ <laughs> 4 ล้านอยู่ ได้101ค่าพลังข้างในก่อน โอ้ เกมลุกบอลคอนโทร ดิบบินโอ้เสียดายว่าบ่90ว่ะได้89บ่สวยเว้ย บ่สวยปานใดครับมีแต่สปีด สปีดแล้วก็สปีดต้นซื่อๆ สิลองอัพใหม่เบิ่ง สิลองไปอัพใหม่ ออกไปเบิ่งในเว็บกัน มันค่าของบอล บอลคอนโทรอิหยังดิบบินมันบ่ค่อยสวยว่ะ แต่ได้90นี่สิสวยอยู่เพิ่มจักแต้มหนึ่งมันได้89 89นี่ผมก็ลองอัพใหม่เบิ่งแล้วครับออกไปอัพไปใส่สกิลพร้อมครบเลย อัพใหม่เรียบร้อยครับอัพอยู่ประมาณนี้แหละครับ9 5 11 8 5ครับ สวยๆหลังจากผมอัพมาใหม่นี่โอ้มักเลยครับทีแรกบอกเฉยๆกับตัวนี้นะเฉยๆอัพมาใหม่เห็นค่าพลังแล้วเริ่มมักอยู่ครับ เริ่มมักแล้ว บ่ทันได้ลองเล่นเด้นี่แต่ว่ามักละ <laughs> เห็นค่าพลังมันเนี่ย สวยๆอยู่ อัพประมาณนี้ครับอัพ ก็ลดสปีดลงแต้มหนึ่งครับลดสปีดไอ้ สปีดต้นลดผมลดลงแต้มหนึ่งถ้าบ่ลดมันก็สิได้กับโค้ดก็ประมาณ103พุ่นเด้ แต่ผมเลยลดลงแต้มหนึ่งมันอาจจะสูงเกินไป ตอนนี้ก็สูงไปแห้งอะเด้102 102นี่ สวยอยู่ครับ เกมรุก บอลคอนโทรล ดริบบิ้ง สวยครับ 90 90 <coughs> จบสกอร์ 92 ก็ได้ลูกโหม่งเพิ่มขึ้นมาครับ อัพได้ลูกโหม่งขึ้นมา 70 ลูกโค้ง 74 ลูกโค้ง 74 แล้วก็สปีดครับ สปีดก็เหลือ 91 ก็สปีดต้น 102 แล้วครับ สปีดต้น 102 สวยครับ สวย ก็สีฟ้าทั้งหมดประมาณ 8 อย่างครับ 7 อย่าง 1 2 3 4 5 6 7 7 อย่างครับ 7 อย่าง 8 อย่าง สวยๆครับ สกิลผมก็ไปโอนมาให้นะครับ ครบเครื่องเลยสกิล ก็มีเลือดนักสู้ สกิลยิงไกล <coughs> สกิลยิงไกลแล้วก็หมากใส่เทิร์นครับ หมากใส่เทิร์น แล้วก็สกิลชิงโหม่งครับ ชิงโหม่ง โซคอนโทรล สกิลมากับโตก็มีดับเบิลทัช คัทบีไฮแอนด์เทิร์น เฮดดิ้ง สกิลยิงโค้ง มีฮีลทงฮีลทริก กับสกิลกับเฟิร์สไทม์ช็อตก็มีอยู่ สกิลมันก็มีครับ ก็ใส่เข้าไปก็ครบแล้วครับ ครบเครื่องนะผมว่า ครองบอลได้ เอาตัวรอดได้นะ สกิลก็โอเคครับ สวยๆ เริ่มมักแล้วครับ มักแล้ว บ่ทันได้เล่นอยู่ แต่ว่ามักไปก่อนเลย ค่าพลังสกิลใส่ครบครับ ไอ้แบ็คขวาผมก็ แบ็คซ้ายก็เตโอก็สิตัน 100 ครับ ถ้าใส่โค้ดคิกเคาน์เตอร์นะ คิกเคาน์เตอร์ 88 ตัน 100 ครับ อัพอยู่ประมาณ 44 70 นี่แหละครับ 40 100 ครับ 100 โรนัลโดก็ ที่ว่าผู้ลางคนถามก็ 100 คือกันครับ อัพอยู่ประมาณ 84 12 84 ไป 96 ครับ แล้วก็ 96 ก็สิประมาณ 100 ครับ 100 ถ้าใส่โค้ดเป๊ป 88 เตโอผมก็สิเหลืออยู่ประมาณ 99 คือเก่าครับ ลดลงมา 99 อยู่ แต่ว่าถ้าใส่คิกเคาน์เตอร์มันก็ 100 ครับ ตัน 100 ตัวนี้ แต่บ่ฮู้ว่าผู้ลางคนอาจจะอัพอีกแบบหนึ่ง มันอาจจะได้ตัน 100 เบิดซุอย่างก็ได้ครับ ตัน 100 เบิดซุโค้ดก็บ่ฮู้ครับ แต่ของผมอัพแนวนี้ครับ เนย์มาร์ผมนี่ก็ใส่สกิลแหน่อยู่ครับ ก็เริ่มใส่สกิลแหน่อยู่ ก็บ่ทันได้หาสกิลใส่ให้เนย์มาร์อยู่ <laughs> ผมก็ใส่ไปสองสกิลมั้ง ถ้าจำบ่ผิด เนย์มาร์ก็สปีด 100 สปีดต้น 100 คือกันครับ เนย์มาร์ก็ตัวดีเด้ ผมว่าตัวดีอยู่ แจกฟรีก็ตัวดีอยู่ บ่ขี้ร้ายครับ เก่งอยู่ เนย์มาร์กับสกิลผมก็ใส่ไปสองสกิล พินพอยต์ แต่ก่อนเอาไปยืนปีกไง ผมเลยใส่พินพอยต์ให้ พินพอยต์ ก็ว่าสิใส่สกิลยิงปั่นโค้งครับ สกิลยิงโค้ง ก็บ่ทันได้เอาเปิดใส่ร่างทรงอยู่ครับ ว่าเดี๋ยวสิหาร่างทรง ผมเปิดไว้น่าจะใส่ไปเบิดแล้วมั้ง น่าจะบ่มี เปิดไว้ซุมมันเหลือนะ บ่น่ามีครับ บ่มีนะครับ เดี๋ยวสิเปิดใส่ใหม่อยู่ครับ โอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อาจสิมีเสียงรบกวนแหน่เด้อครับ เพราะว่าผมลืมเอาไมค์มา นี่ไมค์ฟรี ไมค์หาเก็บได้ครับนี่